รัฐบาลเตรียมเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนครั้งใหญ่นะครับ โดยเฉพาะสำหรับลูกหนี้รายย่อยที่มียอดหนี้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยถึงนโยบายที่ว่านี้อย่างชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่เป็นการล้างหนี้แต่ว่าเป็นการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้ลูกหนี้กลับมายืนได้อีกครั้ง วิธีการก็คือรัฐบาลจะตั้งหน่วยงานขึ้นมาซื้อหนี้เสียนะครับจากธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินที่ถือว่าหนี้ก้อนนี้เป็นศูนย์ไปแล้ว จากนั้นจะเชิญลูกหนี้มาเจรจาเงื่อนไขใหม่ โดยอาจจะมีการลดเงินต้นยกเว้นดอกเบี้ยและค่าปรับ รวมถึงยืดระยะเวลาการชำระหนี้ให้เหมาะสมกับความสามารถของลูกหนี้แต่ละท่าน คุณสิริพงษ์ย้ำว่านี่คือโอกาสครั้งที่สองที่แท้จริงครับ เพราะว่าเมื่อปรับโครงสร้างไปแล้ว ลูกหนี้จะถูกปลดจากเครดิตบูโร ทำให้กลับมามีสถานะทางการเงินที่ดี และก็จะเข้าสู่เศรษฐกิจได้อีกครั้ง รัฐบาลก็คาดการณ์ว่านโยบายนี้จะไม่เพียงแต่ช่วยประชาชนเท่านั้น แต่ยังทำให้หนี้เสียกลับมาเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่า และคาดว่าจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนกลับเข้าระบบเศรษฐกิจได้นับแสนล้านบาท แต่อย่างไรก็ตามครับ ท่านโฆษกย้ำชัดเจนว่านโยบายนี้จะทำเพียงครั้งเดียวเพื่อแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง จะไม่ทำซ้ำแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้สังคมเข้าใจผิดว่าเป็นหนี้แล้วต้องรอให้รัฐบาลเข้ามาช่วย